สนับสนุนโดย Your First Stock วางแผนเลือกหุ้นลงทุนคุณภาพ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ั
ค่ะ
บ
ะ มือใหม่ Turn Pro กลับมาแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมพร้อม
ครับ
อืม
สำหรับการลงทุนมาฝากกันเป็นประจำเช่นเคย
ใช่เลย
อ่าวันนี้ผมมีบทความดีๆมาฝากจากคนขายของหรือพี่ชายมโนภาสนั่นเอง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับชื่อว่าข้อหัวข้อนะว่าขายดีแต่กำไรไม่ดี
เอ้าโอ้
อืมอืมคืออะไรคือ
เออเป็นไป
เออมัน
อะไร
ได้ไงเป็นไปได้ไงเขายกตัวอย่างว่าจริงๆแล้วการขายดีจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลถึงกำไรก็ได้
คืออะไรอ่ะใช่ใช่ อืม
อืม
ยกตัวอย่างมาหนึ่งบริษัทก็คือว่า สาม ดี System เป็นบริษัทในอเมริกาครับก็เลยว่าช่วงเริ่มแรกเลยเนี่ยที่เขาบอกว่าไอ้
ค่ะ
สาม ดี Printing เนี่ยน่าจะเป็นเทรนด์กำลังมา เขาก็เลยมัน
อืม
อืม
ต้องมีการพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี
อืม
ก็กำไรเอ้ยไม่ใช่กำไรสิ ยอดขายก็โตขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์
มันเป็นของใหม่ไงทุกคนก็ยังอยากจะ
ใช่ มันมีความต้องการ
อืม
ลองอยู่
เยอะขึ้น เพราะมันโตโตโตจากฐานที่มันไม่ไม่สูงอ่ะ
อืมอืม
มันก็เลยเหมือนยิ่งโตเยอะ
อ่า ค่ะ
อืม
แต่ลืมไปว่ามันมีค่า อาร์ แอนด์ ดี ค่าต้นทุน
อืม อืม
ถูก
และมันมีค่าที่มันไม่มี patent มันคือไม่มีอะไรนะ
อืม สิทธิบัตร
สิทธิบัตรทำให้สามารถคู่แข่งเข้ามาได้ทำให้มาแข่งกันกระจุยกระจาย margin ก็ลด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 บางบางบางจนแบบ
อืม อืม อ่า อ่า
อ๋
แทบจะไม่มีกำไรเลย
ต้องบอกว่าลักษณะ
อ เออเออเออ
ของรูปแบบ
ธุรกิจ
ลักษณะธุรกิจแบบเนี้ย
ครับ
มันเกิดขึ้นบ่อยกับธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับเทคโนโลยี
อ๋อ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะทำเงินได้ในช่วงแรกที่คนยังตามไม่ทัน
ใช่
อ่า
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อย่างที่พี่พี่พี่ชายเขียนไว้แล้วพี่เพชรเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยว่าเขาไม่ได้ไปจดสิทธิบัตรหรือถึงแม้จดสิทธิบัตรก็ตามอ่ะ
ครับ
แต่ก็มีคนสามารถทำได้
เออมันสามารถ copy ได้
พัฒนาให้
ใช
หรืออะไร
ดีขึ้นอะไร
่
ได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่สามารถรักษาขีดศักยภาพในการแข่งขันของเขาไว้เนี่ย
เงี้ย
โดยการที่วิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หาอะไรใหม่ๆ
ครับ
หาอะไรใหม่ๆ เข้ามาใน pipeline ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปรอดได้ยาก เพราะว่าเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เป็นเหตุผลว่าทำไมวอร์เรน
จริง
บัฟเฟตถึงไม่ชอบลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี
เพราะมันมีค่า
มันเป็น
อาร์ แอนด์ ดี สูงใช่ไหม
ใช่มันไม่ใช่
ใช่ แล้วพออืม
มันไม่ใช่ธุรกิจที่มันต้องรักษาอย่างเดียวไงมันต้องพยายามพัฒนาต่อให้มันแบบไม่ให้ทุกคนสะไม่สามารถก้าวตามเขาทันอ่ะเออ
ค่ะ ตามทัน
อืม
อืมอ่ะแล้วพี่ชายว่ายังไงอีก
เพราะว่า อืม
ก็มียกอย่างอีกบริษัทหนึ่งก็คือเป็นบริษัทเหมือนสายการบิน low cost นั่นแหละเขา
อืม
เออ
เหมือนว่าให้ความคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วสายการบิน low cost เนี่ยดูแล้วมันเป็น megatrend นะที่คนจะเดินทางทั่วโลก
ค่ะ
อืม
อืม
มีการท่องเที่ยวก็ยังบูมเลย มีหลายประเทศที่แบบเปิดประเทศนะเดินทางท่องเที่ยวเยอะแยะ
อืม
แต่ว่าทำไมกำไรของบริษัทพวก low cost airline มันขึ้นขึ้นลงลงผันผวนเหลือเกิน
อืม
เขาให้เหตุผลว่า
อืม
ผมว่าหนึ่งคือมันมีการ ตัดราคากันสูง มันมีผู้เล่นเข้ามามากมายที่อาจจะมากินด้วยตัว
อืม
margin กิน megatrend ตรงเนี้ยแล้วก็ในเนื้อหาของ
อืม
business model เองเนี่ยมันต้อง rely on หมายถึงว่าต้องพึ่งพิงของราคาน้ำมันซึ่งมีความผันผวนสูงเช่นกัน
ถูก
อ
อืม
มันเลยืคาดคาดคะเนได้ยากที่จะเฮ้ยบริษัทนี้มันจะได้
ม
margin เท่าไหร่ต่อปี
อืมอืมอืมเพราะ
อะไรที่มันไม่มีหลักแหล่งเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
bottom line ที่วันนี้บทความนี้พี่ชายมโนภาสเนี่ยได้ให้ความรู้แชร์มุมมองมาก็คือว่าเราต้องเลือกบริษัทที่เขามีการเติบโตแล้วการเติบโตของเขาเนี่ยมันส่งผ่านลงมายังบรรทัดข้างล่างก็คือ
ครับ อืม
bottom line ตัวกำไรด้วยเพราะว่า
ถูก ครับ
อืม
ถ้ามัวแต่ขายดีแต่ไม่มีกำไร
ใช่วิ
สุดท้ายเนี่ยไอ้เงินที่มันจะแบ่งออกมา
มันจะไม่เหลือ
ใช่ หรือว่าเงินที่จะเอาไปต่อยอดอื่นๆเพื่อสร้าง
อืม
capital gain ของการลงทุนมันก็จะไม่มีด้วย
ใช่ หรือนักลงทุนบางคนอาจจะฟังแค่ผู้บริหารพูดว่า เดี๋ยวปีนี้ครับผมจะโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
แต่ไม่ได้สนใจหรอกว่า
อืม
โตนี่คือแค่ยอดขายหรือว่ากำไร
อืม อืม
อ๋อ อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าเวลาเราฟังข่าวมาแล้วถ้าเกิดเราไม่ไปตามต่อว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันหมายถึงอะไรจริงๆ
ครับ
ไม่เข้าใจอย่างนั้นแล้วรีบลงมือลงทุนไปเลยเนี่ย มันคือความเสี่ยงที่สุดที่นักลงทุนมักจะเจอกัน
ใช่แล้วค่ะพี่แต่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาเตรียมความพร้อมกัน
อืม ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ใครเนี่ยต้องใช้ตัวช่วยในการลงทุน
อืม
อ่า
อ่าต้องเปิดบท
อ่านบทวิเคราะห์
บทวิเคราะห์เดี๋ยว
วิเคราะห์ในการลงทุน
ค่ะ
เพชรจะอาสา
อืม
พาไปหาคุณผู้ชมให้ช่วยดูวิธีบทวิเคราะห์ว่านักวิเคราะห์เขามีการทำงานแบบไหนซึ่งวัน
จะได้
อืม
นี้เดี๋ยวพาไปที่บลกสิกรไทย
อ่
อ๋อ
อืม
าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะไปบลกสิกรไทยกับพี่เพชรเนี่ยนะคะ
โอเค ค่ะ
ต้องฝากไว้เลยว่าใครที่สนใจ
อืม
อยากจะมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบติวเข้มแบบ Exclusive
มา ลับคมติดอาวุธกันเพิ่มมากขึ้น
ใช่ อ่า
อืม
อืม
อ่า ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูรายการเราได้ความรู้แล้วแต่อันเนี้ยจะมาลงมือ
ครับ
แล้วก็เรียกว่าเหมือนกูรูเนี่ยจะมาจับมือในการแบบ
จับมือ
เออ ต้องทำยังไงบ้าง จะหาข้อมูลยังไง
มีเวิร์กช็อปส่วนตัว
อ่า มีเวิร์กช็อปแบบใกล้ชิดนะคะ กับโครงการมือใหม่ Turn Pro รุ่นที่หนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อย่างเมื่อวานเราแนะนำไปแล้ว อย่างพี่ มิสเตอร์ Messenger พี่แบงค์นั่นเอง
อืม
อ่า
อืม
อย่างวันนี้ขออนุญาตหนึ่งท่านได้ไหม เ
ได้ได้ได้
ได้ครับ
ป็นผู้หญิงบ้างละกัน
โอ้หนึ่งเดียวในสิบหกกูรูนี้เลย
โอ้
ใช่เป็นหนึ่งดาวเห็นในรูปแล้วนะคะ
ครับ
พี่
อืม
เห็นเป็นรูปที่
ลูกหมูคุณนฤมลบุญสนอง
โอ้ เกือบแยกไม่
อืม
ใช่
ออก
<laughs> น่ารักเห็นไหม ผมหน้ามาเธอ แต่เธอไม่ได้มีแค่ความสดใสนะคะ เธอยังพกเอาในเรื่องของกลยุทธ์การจัดวางว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องของการลงทุน เพราะว่าพี่หมูเองเป็นเรื่องของนักวางแผนการเงินด้วยที่
อืม
อืม
จะมาร่วมพูดคุยกับเรา จะมาเปิดประสบการณ์ ทำให้เราสามารถเริ่มต้นลงทุนได้อย่างดีนั่นเองค่ะ
เรียกว่ารอบนี้เรามาผนึกกำลังกันนะ
ครับ
มาก
พี่ลูกหมูก็อยู่ในรายการ Smart Money แต่บอกว่าพี่ลูกหมูยืมหน่อย
ใช่ ได้เลย
ยืมความรู้หน่อยนะคะมา
ด้วยความเต็มใจ
มาให้ความรู้กับนักลงทุนด้วย
ค่ะ
อ
ครับ
อืม
ืม ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ ตามที่ขึ้นอยู่เมื่อสักครู่นี้
ใช่เลยแต่
อืม
อ่ะ
ว่าเดี๋ยวเราช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าไปเจอกับเพชรกันค่ะ
ใช่เดี๋ยวช่วงหน้า